และนี่ก็คือรวมช็อต Lethal Company ให้เสียงภาษาไทยโดยแป๊ะโรบอก
ไม่ไม่ไม่ เราต้องทำให้ได้เยอะกว่าเป้า เพราะเราต้องไปดาวไททัน เฮ้ยของ
ไม่เหรอ
เอ้านี่มันทางออก มืดตึก
เฮ้ยกุญแจ
เฮ้ยกุญแจ เฮ้ยกุญแจ อ้าวตาย กูไปช่วยมันเอารังผึ้ง
เออ
เสียง
เสียงอะไรวะ
เสียงบันไดพรฮับ เสียงคาน
<laughs> เออใช่เลย
เฮ้ย กับระเบิด
ใช่น่าจะหมดปะ
อืม
หมดแล้วเหรอ
มันได้รังผึ้งเหรอเมื่อกี้ไม่รู้เท่าไหร่อะออกไปละ
โอ้โหไปไปออกดีกว่าถ้าได้รังผึ้งแล้วออกเลย
งั้นก็ออกทางเดิม
ไออู
อ๋อ
ฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไม่น่าใช่
โอ้ my god
เฮ้ย <laughs> ไอโอ้ my god เดี๋ยว ใครพูดแพ้เหรอ
บาส
ไม่ ไอ้บาสเสียงไอ้บาส
ช่วยกูด้วยไอ้เฮีย
มาช่วยแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
อ้าย
ไอ้แม่
ไอ้เหี้ย
บาส ไอ้บาสตัวจริงปะเนี่ย นกเขาครูจุ๊บ เออโอเค
เออ
อะไร
สัสเลย
ตัวอะไร
ไอตัวปงปงอ่ะไอตัวที่ต้องดูเอ้ยมานี่นี่มีทางเอสอยู่
ไอ้เชี่ย
วุฒกะ โอเค ขึ้นไปด้านบนดีกว่ามีไหม เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย ใครอะ ไอ้เหี้ย เด็กผีเด็ก
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยผีเด็ก อย่าตามกูมานะเว้ย ออกไปมึงจะตามกูมา
อันนี้
มึงจะตามกูมา
ปอนมันออกประตูได้มันออกประตูได้ มันออกประตูได้ปอนหนีหนีหนีจะปีนบันไดหาเหี้ยอะไรล่ะกระโดดดิ
มึงเห็นเหมือนกันเหรอ อ้าว กูเห็นเด็กผู้หญิงแอนนี่อ่ะ แอนนี่ถือตุ๊กตาแล้วก็ดันละละ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปอนปิดประตูปิดประตู ปิดประตู
ปีเตอร์ ใครพูดวะโอ้ยเสือโคตรใหญ่เลยไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เสียงอะไร
แอบ
เอ้า
บายเอ้ยเอาไฟฉายไป
แป๊ะโรบอก
ไป
มาถึงไม่ใช่มา นี่ทางนี้ทางนี้
ไหน
ทำเสียงมา
ไหนไหน
เนี่ยเอ้ยเอาไม่ใช่
ทำเสียงมา
ไป ทางกลับนี่ทางกลับ
เอ้าทางกลับ
ไปดอลลาร์ไปแล้ว โห หรือว่า
อยู่ข้างล่าง
โอ้ยเย้ย
เอ้าแล้วสอบแป๊ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยหายไปแล้วกูเข้าไปอีกทีแม่งเจอมันอยู่หน้ากูเลยไอ้เหี้ย
นะ ไอโอ skinwalker
ไหน
ประตูเนี่ยเหรอ
อ๋อ กลับกันไหม
ทางนี้ไฟอยู่ไหนอ่ะ
ไม่จุดจบแม่เราบอกดูดิมันลากไปอยู่
เดี๋ยวกูได้ยินเสียงมึงชัดแจ๋วเลยอีกคนนึงเนี่ย
เลยอะ
จุดจบแป๊ะเราบอก
ข้างหน้ามีสลัก
ฉะนั้นเรายังไม่ได้ไป
เมื่อกี้มึงพูดเหรอปอน
ไม่
เมื่อกี้มึงพูดเหรออุ้ยของอ่ะ
เฮ้ยยิปปี้ เจอยิปปี้แล้ว
เจอยุปปี้ด้วย หน้ามีคนอะไรไหม นอกจากไอ้ยุปปี้อ่ะ
อะไร
ล็อกอ่ะ โอเค
เฮ้ย
ยุปปี้หูกูไอ้ปอน อ่ะ
เอ้ย สัตว์เอ้ย อ๋อ เฮ้ยยิปปี้อย่าอยู่กับกู
ยุปปี้ข้าง
ปอนตายเหรอ เอาตายคู่เนี่ยกูอยากไปเอาของอ่ะ
ใช่หรอ โดนอะไรตายกันอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เสียดายมันโดนยิปปี้ ไอ้บาสอยู่ยานะถ้ากูตายกลับเลย
ฮะ
เฮีย
Strong <laughs> fact
โห ไหนวันนี้ เฮ้ยต้องรีบแล้ว
มันมากวนตีนกูเฉย มันมีมอนตัวหนึ่งทางที่เรามา
แม่งเอ้ย พี่พ่อ ไอ้สัส อีปีควยอะไรฮะ พี่พ่อมึงอ่ะ
เสียงอยู่
ฮะอีปีพ่อมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยมันบ้าไปแล้วไอ้อู๋อะ
มึงตีตารางดิ เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยของกูให้
เฮ้ย
เหี้ย ของมึงก็เหี้ยอะไรของกู วู้ฮู้ อย่า
โอเค
เหี้ยขโมยของยิปปี้เหรอ่
ไม ทำความสะอาดศูนย์
มันของกูอ่ะ มา
มีไหม
ห้องรูปภาพ
ทางซ้ายคือเคลียร์จบแล้วเหรอ
ข้างบนหมดละ ยัง ห้องรูปภาพเนี่ย ตามมา
เสียงอะไร
ไป
เสียงอะไรไม่ใช่เสียงของพวกเราเว้ย
นอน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 
หุ้ยใครอ่ะบัส
บาส
เฮ้ย
เฮ้ย
บัสบัส
บาสเหรอมึงไม่ใช่บาสแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
มึงไม่ใช่บาสแล้ว
เฮ้ยมึงไม่ใช่บัสเอ้
เอ ยมึงไอ้บาสที่ไหนไม่ใช่แล้ว
อบัสอะ เฮ้ยมันโขกมึงด้วย
โอ้โห เนียน
มีทักทายด้วยนะ
อะไรเนี่ย นี่เลยโอ้โห
เนียน
แหมไม่เนียนไม่เนียน แม่ง ไม่เนียน <laughs> โบกมือให้เลยอะไรวะ
ระวังตัวอะไรนะ เฮ้ย
มันจามหัวเอานะ
มันแล้วมันโบกมืออย่างนี้เลยนะเมื่อกี้
ที่กูเจออะ มันแบบฮัลโหลอะเดี๋ยวผิดอัน
เฮ้ยไอ้บาส
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยกัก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  อย่างนี้ต้อง เรามาอย่างเป็นมิตร
ไอ้ปูอย่า
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้แป๊ะช่วยด้วย ไอ้เชียแม่ง กดอีโมดใส่กูเฉย
เรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ไอ้บาสตีมัน
โอ้ย ตีมันดิ
เออมงเลย เอาของไปเก็บก่อนดีกว่า
ไอ้เชี่ยนี่บางอาจ แสดงว่าไอ้ห้องนี้คือห้องเกิดมัน
เฮ้ยเด็ก ไอ้เหี้ยเด็ก
ไหน
ไหน ไหนวะ
ไหน
ไอ้ควาย
ไม่มี ไหน
ไม่เชื่อกูไอ้เหี้ยพากูออกด่วน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้แป๊ะถ้ามึงสูดนี่มึงจะหายก็ได้นะออกซิเจน
อยู่ข้างหน้าเนี่ย ไหนมึงอยู่ไหนแป๊ะ
เนี่ย
ไหน
เฮ้ยมี skinwalker นะ
นี่
ไหนแป๊ะไหนแป๊ะไอ้แป๊ะอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้แป๊ะอยู่นี่
เนี่ย
อ๋อป่ะ
skinwalker อยู่ตรงนู้นอ่ะ
เมื่อกี้เด็กอยู่ตรงนี้
โอ้แย่ละออกก่อนเลย
เชี่ยแล้วเราจะออกไงอะ skinwalker มัน
กูออกแล้วเพื่อนเด็กมา
ใกล้อะ
ออกทางนี้นี่ว่ะ
ออก ข้างในออกข้างใน
ทางนี้ทางนี้ เฮ้ย
คุณมา
โอ้ย skinwalker
มัน skinwalker
ออกก่อนออกก่อน
มัน ไอ้บาสไปแล้ว
ฮะ
ยัง
เมื่อกี้เฮลอ่ะไอ้เหี้ยไม่ออกมาแล้ว skinwalker วิ่งชาร์จเมื่อกี้
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวไป
ไปดู ว้ายเหี้ย
เหี้ยเอ้ยผีเด็กเล่นกูแล้ว
ถ้ามันดั
เสือกโคตรไวเลย
กหน้ามึงทำไงแปะดักทางกลับอ่ะ
ไม่อยากไลฟ์ว่าค่ะ
กูไม่เห็นเหี้ยอะไรมันกูก็ชนเลย
โคตรน่ากลัวเลย
แล้วมึง
เฮ้ยกูได้ยินเสียงไอ้อูด้วย
เร็วมาเร็ว
ได้ยินป่าวะไม่ได้ยิน
มาเร็ว
มันทำเสียงล้อเลียนอ่ะไอ้อูอะ
มาเร็วมาเร็ว
ไปไม่ได้แมงมุมมันอันนี้ ไปก่อน
กระโดดลงมาเลยกระโดดมาเลย รอสลามมาอยู่เนี่ย
กูจะให้แมงมุมมันมาทางนี้ ไอ้เหี้ย เฮลไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ย ฝากที่เหลือด้วย ไอ้เหี้ยใหญ่แมงมุมโคตรเหี้ยเลย
เออ
ขี่ปีคุยอะ
สี่คนก็ไหว
สี่คนก็ไหว
ไปด้านล่างแล้วกัน
อุ้ย
ฮิปปี้
หืม เอา อันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยผี
อะไร
โอ้ยเหี้ย
ผีผี อ๋อเออ
ทางมันเชื่อม
โอ้ย
อ๋อเออ
ตกใจ
อะไรอ่ะ เนี่ยที่กู
<laughs> ไม่เคยเฮีย
เนี่ย ดู กูเดินไปแบบ ล่วง
โอ้
มีคนเล่นครับ
เฮ้ยผี
อ๋อ
ไอห้อง backroom มันมีอะไรเปล่าวะ
ตัวปลอมไอ้เชี่ยไอ้บอลตัวปลอม
ไอ้ที่นี่ตัวปลอม
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยเหี้ยอ๋อเฮ้ยผี
เฮ้ยอย่า เฮ้ยเกิดตัวจริง
เหี้ยผี นี่
แต่ว่ามืดอะ
ไหน
เนี่ย
ปะ ต่อด้วยหนัก
น้ำตัน
เอ้า
อ้าว <coughs> งั้นก็กลับนั่นแหละ ไอ้ติดท่อ
อันเนี้ยขอซ้ายก่อน ตัน
มันจะมีใครมาหักคอกูด้านหลังเฮ้ย
เฮ้ยยิปปี้ เรืองแสงด้วย เฮ้ยทางซ้ายก็มีเฮ้ยเยอะจัง อย่าอยู่ติดโอ้ยแวด เดี๋ยวมันก็ตีติดมึง
ต่อยมาดิ
บังไข่ นี่ไงนี่ไง
เออ เออ
หุยของ
เออ ปีพ่อปีแม่เฮ้ยปี
เออ
มาอีกตัวมาอีกตัวโอ้อีกตัว
อ๋อ ปีพ่อ
ล้างล้างล้าง
ปีพ่อปีแม่มึงเหรอฮะเพิ่งเก็บได้
เพิ่งอาจจะเก็บเรา
มีวิธีเก็บผึ้งนะเว้ย
เฮ้ย เสียงตด
เราให้มันมาอยู่เนี่ย เอามาวางไว้แค่ภายในขอบยางแล้วเราก็ไปอยู่ในสุดอะ แล้วพอเอายางขึ้นผึ้งมันจะหลุดเอง
อะไรนะ กี้เสียงหุ่นยนต์อะ
แปลว่าต้องมีคนอยู่ข้างในสุดก่อนใช่ไหมตอน ใครจะอยู่ข้างในสุดหลบอยู่ข้างใน
ติ้งติ้ง
<laughs> ไอเฟรมนี่เอง
เข้าใจใช่ไหม
ไอเฟรมหลบอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ก็คือแค่เอาลังอะก็วางไว้ตรงขอบเนี่ย
ใช่
ผึ้ง
งั้นก็มีกี่ลัง
เนี่ย
มันเสียงอะไรวะปูดปูดปูดอะ
ลองเดียว เห็นปะนะ
เออ
ใคร เอ้ยไอ้บาสไอ้เจนี่ ทำไม
ไปเล่นมือ
อะไรวะใครตด
ไอ้บอส
อย่านะบอก
เอาผึ้งวางไว้นอกๆหน่อยนอกๆหน่อย
วางแล้ว
ไอ้นี่มันนอกเกิน
อ้า
เออ
กดเลย
โอเครอไปก่อน
บา
เฮ้ย
ย
จุดจบแฟนเราบอก หยุดจบแฟนเราบอก
ไม่มีใครกดเหรอ
โวต
อ๋อ
โวตกลับ
วดโอเค
โวต
โอ้ตายกันหมด
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยจะกดปุ่มยังไงอะมันกดไม่ได้
ก็โหวตแล้วกดโหวตแล้วอย่าหลอน
เฮ้ยดูสิ
รอ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง
ทำไมไม่
รอให้ยานไปเองใช่ไหม ได้
อุ้ยรอเห
เฮ้ย
อุ้ยไททันมา
รอ
อร่อย
ท่านมา
เลือกเอาระหว่าง จะอยู่ข้างนอกหรือข้างใน
ไอ้ไททันมาด้วย
เรียบร้อย
มาดีมาดีมามาวิ่งไล่จับกูมา มา
เฮ้ยเอา
จะไปไหน
ไอ้เฟรมติดแล้ว
โอ้ยเลย
ไอ้เฟล
ไอ้เฟรม
สวัสดีครับ
เฮ้ยระหว่างอยู่ข้างนอกกับข้างใน
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
บายไอ้ ไอ้แตกหมดเลย
เอา อะไรเนี่ยโอ้จบละ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ใครเอาพึ่งเข้ายานวะไอ้
พี่ปอนทำผิดพลาด
โอ
เหี้ย
้
จะอยู่ข้างนอกหรือข้างในกัน เฮ้ยถ้าทำท่านี้มันอาจจะไม่เห็นเราก็ได้
ไอ้เหี้ยอะไรมึงโอ้
มันอาจจะเชื่อว่าเราเป็นหุ่นไล่กา
ยาอ่อน
โตแต่ตัวสมองเท่าเดิม
ของควายควายอ่ะ
เว้ย
เออต้องท่านี้ ท่าบกจราจร
นี่ละกัน
ควรนะปัญญาอ่อนนะ
ฮิปปี้ ทางนี้ทางนี้เนี่ยนะเอาไว้บกทางนี้เอาไว้
<laughs> ทาปูไอ้เหี้ยทาปู
อ๋อ
ไอ้ไปเปลี่ยนเสื้อดี
เออจริงด้วย
แต่ทำไม่ได้มันเป็นท่าแรก
เฮ้ยท่านี้มัน เยอะเยอะเยอะ
โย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 
โยโยปุปุปะ
เยอะ โอ้
พอละพอละ
ปุปุปะ
กูไม่เล่นละ
พอละ <laughs>
อุ้ยของเต็มเลย
มีอะไรบ้าง
ชิ้นใหญ่มาก มีชิ้นไหมประมาณนี้
มันมีหัว
แบ็ครูม
ไม่มี
เอาออกไปไว้ข้างนอกก่อน
ทำไมรู้สึกว่าของน้อยจังวะ
โอ้ยทางนี้แหละทางยาว
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียง
เออ แห่พ่อแห่แม่มึง
เฮ้ย
R4
อ้าว ปอนโอเคยังอยู่
โอ้โหเอาอีกละห้องนี้อีกละ
โอ้โห ห้องนี้ความทรงจำชัดเจนเลยอะ
ห้องนี้มีเปล่าอ่ะ
เกือบ
เสียงอะไรอ่ะ ใครทำเสียงอะไรกูตบปากหมดอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เจี๊ยใครทำอะไรวะ
ไอ้ปอนแน่ๆไอ้สัตว์เดี๋ยวจะมึง
เออ
โอ้คุยละ
มึงไปไหน
มันตายไอ้ปอน
อันนี้คือมีโอกาสอยู่เหรอ ลองตกนะ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวก็ถึง
โอ้โห ไอ้อู
ว่าถึงไหนวะเนี่ย
ปอนไปทางไหนอ่ะ
หาไม่เจอเหมือนกันมืดตึ๊กตือเลย มันคือที่อะไรเนี่ยทำไมมันมืดขนาดเนี้ย ทำไมกูเดินกลับมาที่
เอาแล้วมึงวนมาที่ยานอ่ะ
เสียงมาตามเสียงมา
โอเคโอเคตามเสียงอูไว้
ตาม เฮ้ย ตามเสียงมา
ท่าไม่ดีละ
ตามเสียงมา
ทำไมเสียงอยู่ตรงไหนวะ
ตามเสียง
<laughs> ตามเสียงไป
กูว่ามันตกกันแน่เลย
<laughs> ไอ้ ตามเสียงไป
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้
ไปทางนี้เปล่าเอ้ยนี่ เฮ้ย ทางนี้ไม่ค่อยน่าผ่านเท่าไหร่
ไปเลย
ปึ๊บ
ดูด้วยห้องนั้นมีอะไร
มืดอ่ะ มีทางไปต่อ
วู้ เฮ้ย
เฮ้ยหลังอ๋อยัง
อ้าว
หมดแล้วเหรอ
หมดละ มาดินั่นจริงก็มาเยี่ย
ตัวอะไรวะ แมงมุมเหรอ
สกินวอล์ก มาดิแมงมุมเข้ามา อย่างมึงกูหนีได้อยู่แล้ว
แต่กูเห็นมันมีหลายตัวมากเลย
เราต้องล่อมาฝั่ง
มีตัวกล้ามโตสองอันเนี่ย
อันนั้นที่มึงถือกันทุบได้ไหม
ตามเสียงมา ไม่ได้ นี่ไงกล้ามโตเฮีย
ไหนวะ
ไปนู่นละ
ทำไมมันไม่ตกได้ป่ะ อยากให้พวกนี้มันตกได้บ้างอะ
ตกได้ตก
เฮ้ย นั่นจริงก็มาดิ
เฮ้ย แน่จริงก็เข้ามาดิด้วย
อันนี้ไม่ทำไปต่อเปล่าวะไม่มี
เฮ้ยเชียงไออู
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเลย skinwalker skinwalker ช่วยบ้านช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมา
ก็ไม่เท่าไหร่ด้วยว่ะ
เอามาเดี๋ยวกูทุบนะกูทุบด้วย
skinwalker อยู่ไหนเอิง เฮ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
เสียงชัดชิบหายเลยกูว่าไม่ใช่ละ
จังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้ที่อะไรกูกระโดดไม่ได้
เร็วๆโดดได้
เออเออ
จังหวะนี้แหละเราใช้จังหวะนี้หนีไอ้อูตายแล้วแน่เลยพูดอย่างเงี้ย
กูปล่อยมันแหละ
อุ้ยตัน
ไอ้อูน่าจะ เสียสูญเสียแล้ว เฮ้ย เฮ้ยปล่อยมันมา ปล่อยมันมา
ไปบัสมาทางนี้บัส
ไอ้บูมา
ไอ้บัสมาทางนี้บัสหนีต่อบัสหนีเร็วๆบัสวิ่งมาไอ้บัส ไอ้บัส
ไอ้ฟอนโยนเกม
ร้อย ไอ้ดูข้างหน้ามึงเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ปอนปอนมึงอ่ะตัวเบาอ่ะมึงทิ้งไอ้บาสได้ไงวะ
ไอ้ พอ
ไม่มีอะไรให้
ไอ้ปอนโยน
ตอนกูมากูถือ
เสียแล้ว
เกม
ของหนักเลย
ไม่มีอะไรให้เสียเลย